ดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้ก็ได้มีการอัปเดตอีเวนต์มาใหม่ครับ เป็นอีเวนต์จี้เครื่องรางครับ จี้ฮาโลวีนครับ อุปกรณ์เขียนแบบตึกลอยฟ้าครับฮาโลวีน รองเท้าโล่นะครับ ฮาโลวีน paint board ครับแล้วก็ฮาโลวีนสปริงไดโนครับ และสุดท้ายก็จะเป็น ฮาโลวีนหมวกเกี้ยวนะครับก็จะมีอยู่กี่จี้นะครับ 1 2 3 4 5 ประมาณ 5 จี้นะครับ และก็ในการสะสม จี้มัมมี่ monster ครับครบ 1 ชิ้น และก็จี้มากระลองวิญญาณเด็กครับ S จำนวน 1 ชิ้นครับ เมื่อคุณแลกแล้วครับมันจะหายไปครับสามารถมาแลกแสง พิเศษแห่งเกียรติยศตรงนี้ได้เลยนะครับ และก็ ทุกๆการสะสม โคมไฟฟักทองครบ 3 ชิ้น และก็ เพชรเซลฟักทอง A บวกจำนวน 3 ชิ้นครับ มาแลกมัมมี่ monster ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าคุณอยากจะปิดจี้ ตึกลอยฟ้าและก็รองเท้าโล่ครับคุณก็ต้องเก็บสะสม ฟักทองไม่ใช่ฟักทองโคมไฟครับจำนวน เอา4คูณเข้าไปครับก็จะเป็น 12 ชิ้นครับ และก็ เพชรเซลฟักทอง A บวกครับจำนวน 12 ชิ้นครับโอ้โหถือว่าใช้วัตถุดิบค่อนข้างเยอะนะครับ และก็ถ้าคุณอยากจะปิดจี้ paint board ครับฮาโลวีนครับ คุณก็ต้องเก็บสะสมหา อันนี้ครับ โคมไฟฟักทอง 9 ชิ้น และก็ เพรสเซลครับฟักทอง A บวก 9 ชิ้นเหมือนกันครับ คุณก็จะปิด paint board ไปเลยครับ และก็ถ้าคุณอยากจะได้สปริงไดโนครับมันให้เก็บ 4 ชิ้นใช่ไหมอันนี้ โอเคครับ เก็บ 4 ชิ้นคุณก็4คูณเข้าไปครับ คุณก็เก็บอันนี้ 12 ชิ้นครับโคมไฟฟักทองเนาะ และก็ เพชรเซลฟักทองครับ A บวกจำนวน4คูณเข้าไปเป็น 8 ชิ้นครับ8 ชิ้น ถ้าคุณจะปิดหมวกเกี้ยวครับมันให้ตามหาอันนี้ 3 ชิ้นครับ คุณก็เอา3คูณเข้าไปครับ ก็คืออันนี้ 9 ชิ้นครับ และก็อันนี้ 6 ชิ้นครับ คุณก็ปิดหมวกเกี้ยวไปเลยเนาะ เมื่อแลกแล้วมันจะหายไปครับ อันนี้ และก็ มีตัวสุ่มฮาโลวีนตรงนี้ครับก็จะมีจี้เครื่องรางฮาโลวีนในปีที่ผ่านมาครับมาให้เราตามหาด้วยเนาะ ถ้าคุณ ต้องใช้วัตถุดิบในการตามหาก็คือโคมไฟฟักทอง A ครับ 2 ชิ้น และก็ เพชรเซลฟักทอง A บวกครับจำนวน2จำนวน 1 ชิ้นครับ เมื่อแลกแล้วมันจะหายไปครับ อย่าลืมครับแลกแล้วหายไปแน่นอน อย่าลืมอ่านดูดีๆนะครับ ก่อนที่เราจะแลกเนาะ อ่ะ ข้อของในนี้ครับ มันบอกเลยนะครับว่าไม่ค่อยมีจี้ไหนที่ใช้ได้ณปัจจุบันนี้นะ มันใช้ยากแล้วครับ สำหรับผู้เล่นใหม่ก็เปิดได้ผ้าคลุมก็ถือว่าโอเคครับ เพราะว่ามันเป็นจี้ที่ยกเว้นข้ามทางได้ครับ2 ครั้งเนาะ นอกนั้นก็ไม่ค่อยใช้ประโยชน์ได้ครับ และก็ มีเปิดร้านอาหารฮาโลวีนครับอันนี้น่าจะได้จากรางวัล login ครับ ได้รับเมื่อ login ครับก็อย่าลืมมา login ทุกวันนะครับเขาบอกว่าอย่างนั้นนะ แล้วก็เมื่อเราก็มาเปิดอันนี้ครับสุ่มเอาครับมันจะสุ่มให้เรานะ ตามนี้เลยครับข้างล่างนี้ สะสมครบตามจำนวนครับ อันนี้ได้จากไหน ได้จากอะไรได้จากการสุ่มตั๋วเมนูฮาโลวีนแบบสุ่มครับ โอเคครับ ซุปเวทแม่มดครับ ซุปเวทแม่มดนะครับประมาณนี้ ทุกอย่างครับทุกอย่างที่มันให้สะสมครับทั้งอันนี้ทั้งอันนี้ ก็ ไป สุ่มจาก ตัวสุ่มตรงนี้ได้เลยนะครับโอเค ฉลองวันฮาโลวีนครับอันนี้น่าจะเติมหรือเปล่านะอันนี้น่าจะเติมครับดูจากทรงแล้วเนาะ เดี๋ยวนะครับเปิดลูกบาศก์ก่อนครับชึบได้กี่เพชรโอ้โหที่200ครับ ขนาดเป็นลูกบาศก์เพชรธรรมดานี่ไม่ใช่ ไม่ใช่ลูกบาศก์ที่การันตีเพชรนะ ก็ยังได้200เลยผมได้บ่อยอยู่นะบางทีก็100บางทีก็200ได้บ่อยมากครับก็อย่าลืมมาหมุนกันนะครับ เดี๋ยวมาหมุนก่อนนะ ชึบนี่ครับลูกบาศก์อันนี้เลย ผมได้บ่อยอยู่นะ200ครับไปไม่ต้องอัดผงก็ได้ครับ ใครมีผงก็อัดก็ได้ไม่เป็นไร เดี๋ยวจะเปิดในกล่องที่เราดองไว้ก็แล้วกันเนาะว่าอะไรมันจะออกบ้างครับ ถ้า A บวกออกมาสัก3ชิ้นนะผมหาเลยนะ ตามจริงแล้วผมมีหมดทุกจี้แล้วนะครับในนี้ มีหมดทุกจี้แล้ว ไอดีผมนะมาอีกแล้วครับเอามาล่อผมครับดูดิ เอามาล่อผมครับ ล่อเก่งซะด้วยครับ ไม่มานะครับไม่มาแล้ว ของดองผมค่อนข้างเยอะอยู่นะไม่รู้ว่ามาจากไหน มาอีกแล้วครับโอ้โห อย่าบอกนะว่าจะให้ผมทำจริงๆนะ อย่าบอกนะว่าจะให้ผมทำจริงนะเยี่ยม ตกใจหมดครับเห็นแสงขึ้นครับ นึกว่าจะได้ทำอีเวนต์จริงๆนะครับ ไม่มาเลยครับบีล้วนเลยครับ นี่ครับไอ้พวกนี้ได้จากรางวัลการเล่นรางวัล login พวกนี้ครับอย่าลืมมาเล่นกันนะครับ เล่นครั้งที่1เราก็จะได้ครับ หมดหรือยังเนี่ย หมดหรือยัง หมดหรือยัง น่าจะยังไม่หมดครับ ชึบ ตกใจหมดครับ ชึบ ไม่มาเลยครับจังหวะนี้ สงสัยมันเอามาล่อผม2ชิ้นพอครับ เขาบอกว่าเอาแค่นี้แหละ ถ้าอยากได้ก็ไปหาเอาก็ไปเอาเพชรไป สุ่มเอา ยังไม่หมดครับ <laughs> ยังไม่หมดยังเหลืออยู่ตรงนี้อยู่นะ ไม่ใช่ครับ นี่หมวกครับ ชึบโอ้โห GS ออกดีอยู่นะแต่ว่าไม่ใช่ในอีเวนต์นะครับ ก็หมดแล้วครับไม่ต้องไปดูอะไรครับหมดแล้ว ก็จะประมาณนี้ครับเดี๋ยวยังไม่หมดเพียงเท่านี้ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้เลย นะครับ ดูต่อโอ้โหเปิดไปแล้วนี่หว่า ชึบโอ้โห โอ้โหแม่งครบ3ชิ้นจริงว่ะ ครบ3ว่ะ ถ้าผมจะหานะเอาจี้อะไรดี เอาจี้ที่ผมไม่มีดีกว่าไหมเนาะอันนี้ผมน่าจะไม่มีนะดูจากทรงแล้วแต่ว่าเอามาน่าจะไม่ได้ใช้ครับน่าจะใช้แค่รองเท้าโล่นะ หารองเท้าโล่สักอันดีไหม อ่ะลองสุ่มครับ ลองสุ่มสัก500ครับถ้ามันไม่มาก็พอกันนะครับอีเวนต์นี้ นะครับ ลองดู ไป แสงขึ้นเยอะนะครับA บวกมาอีกแล้วครับโอ้โห ทั้งหมดมี4ชิ้นแล้วนะครับตอนนี้5ชิ้นแล้วครับโอ้โหไม่ออกง่ายวะ5ชิ้น A ไม่ออกเลยนะครับ5ชิ้นแล้วตอนนี้ เอามาล่อแค่5ชิ้นเลยเนาะ เราต้องเก็บ12เลยนะ ไม่มานะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะหารองเท้าโล่สักอันดีกว่าเนาะในมันก็มาแล้วครับ ออกสักขนาดนี้แล้วนะครับ น่าจะอวยจริงแหละ หลังๆมาแม่งไม่ออกเลยครับพอผมจะทำ มาอีกแล้วครับ6ชิ้นแล้วตอนนี้ขาด6ชิ้นนะครับ มาไหมเอขอเอมาหน่อยเฮ้ยเอ ขออนุญาตไปขายจี้ก่อนครับ ถ้ามันล็อก A ก็ดีกว่าล็อก A บวกนะผมว่า ขอรองเท้าโล่มาสักอันหน่อยเฮ้ย โอเคนะครับโอเค นะ ก็ผมไม่รู้ผมไม่แน่ใจนะครับว่าคลิปนี้มันจะมีเสียงไมค์ช็อตอีกหรือเปล่านะ ผมก็ซ่อมเสร็จแล้วนะ บางทีมันก็เป็นให้หายนะครับก็ถ้าเป็นอีกก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ โอ้โหแม่งกี่ชิ้นเลยวะ สุ่มยังไม่ถึง1,000นะนี่โอ้โหออกเยอะอยู่นะนี่ ออกเยอะมากครับ ใบ clover ครับ อ๋อเต็มแล้วครับโอเค ครับไม่ต้องรีบร้อนครับอีเวนต์นี้ถึงวันศุกร์ครับ โอ้โหเต็มแล้วลืม ชึบ1,000ได้มา8ชิ้นก็ถือว่าโอเคอยู่นะผมว่า ได้มา8ชิ้น แต่ A บวก A แต่จี้ A ไม่ออกเลยครับออกแล้ว นะครับ ถ้าใครเปิดได้ A บวกรัวๆแบบนี้ครับอย่าเพิ่งไปเติมอย่าเพิ่งไปอะไรนะ ก็เล่นไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวมันให้รางวัล login เปิดจากกล่องดองกล่องอะไรต่างๆครับออกแน่นอนครับเชื่อผม อีเวนต์หมดวันที่เท่าไหร่น่าจะ29นะถ้าผมดูไม่ผิดนะครับ ไปสุ่มต่อครับ โอ้โหไม่มาครับขาด4ชิ้นเองครับเฮ้ยให้มาหน่อย มาแล้วครับตอนนี้ ขาด3ครับ ถ้าครบ3ปุ๊บผมหยุดเลยนะนี่ ไม่ออกเลยครับหลังๆมาไม่ออกแล้วเอามาล่อผมแค่นี้พอครับขาด3ชิ้นแล้วก็ล็อกนะครับ มันต้องแบบนี้ครับขาดอยู่2ชิ้นครับ2ชิ้น อ๋อมาแล้วครับขาดชิ้นหนึ่งใช่ไหมนี่เดี๋ยวผมไปดูก่อนนะ ใช่ผมนับผิดใช่ไหม ไม่ผิดครับไม่ผิด อันนี้ต่อกันแล้วกันนะครับ ดูดิครับ โอ้โหแม่งน่าเกลียดมากครับล็อกชิ้นเดียวครับชิ้นสุดท้าย โอ้โห โดนไป 4,000 แล้วมั้งป่านนี้4กว่าแล้ว เกินไปนะบางทีนะเกินไปมาก มึงจะล็อกกูอะไรนักหนาวะชิ้นเดียวเอง ใครดูคลิปผมจนถึงช่วงท้ายๆครับก็คือจะรู้ว่าผมน่ะโดนล็อกนะครับ มาแล้วครับตอนนี้ปิดไปเท่าไหร่นะ ประมาณ 3,100 4 5 3 4 5 6 7ประมาณ 4,000 กว่าครับ 4,200 นี่แหละครับถ้าผมจำไม่ผิดนะ ก็จะประมาณนี้ก็แล้วกันครับโอ้โหถ้าไม่โดนล็อกนะน่าจะปิดประมาณสัก 2,000 กว่า 3,000 นะครับ โอเคนะครับรองเท้าโล่ฮาโลวีนครับอันนี้มันได้ใช้ประโยชน์บ่อยมากครับ รองเท้าโล่เนาะ ส่วนจี้อันนี้ครับสามารถนำเล่นกับไว้อาชาก็ได้ครับใครที่ปิด ตัวไว้อาชาอาชาตัวธรรมดาหรือว่าเป็นอีโวอาชาก็ได้ครับเล่นกับคู่กับลุ้มดำทูมือไททันครับโหดนะ อันนี้ก็ถ้าเปรียบเทียบกับรองเท้าโล่ครับก็น่าจะสู้รองเท้าโล่ไม่ได้นะครับอันนี้ โอเคนะครับรับมาเลยนะครับ อย่างน้อยก็เอาไปทำออฟนะครับมีแล้วมีอีกก็ได้นะครับโอเค นะ ก็ใครจัดสุ่มนะครับก็ขอให้ดวงดีๆนะครับขอให้ ปิดน้อยๆกันทุกๆคนนะครับโอเคครับไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ